สวัสดีครับ เคนนี่ Thai Cook and Travel มาเจอกับน้องเคนนี่อีกแล้วนะครับ วันนี้มีเมนูง่ายๆนะครับ นั่นก็คือแกงฟักทองใส่ไก่อีสานนะครับ สไตล์อีสาน สไตล์ต่างแดนนะครับ ไปรับชมวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำง่ายๆกันเลยนะครับเพื่อนๆ ครับ วันนี้น้องเคนนี่จะใช้ฟักทองฮอกไกโดนะครับ แกงไก่สไตล์อีสานสไตล์ลาวๆนะครับ ใช้ใบแมงลักหอมๆนะครับเพื่อนๆ ใช้น้ำล้างครกลงไปในหม้อนะครับ เปิดไฟ ตามด้วยเครื่องสมุนไพรนะครับ มี ตะไคร้กระเทียม แล้วก็พริกไทยใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ โขลกหยาบๆนะครับเพื่อนๆ ผัดให้เขาหอมนะครับ หลังจากนั้นจะนำไก่ลงไปนะครับ วันนี้น้องเคนนี่ใช้ในส่วนที่เป็นอกไก่นะครับ ที่ติดกระดูกนะครับเพื่อนๆ ใส่ลงไปแล้วผัดเขาให้หอมนะครับ ตามด้วยน้ำล้างครกหรือน้ำสะอาดนะครับ เพื่อไม่ให้เขาแห้งเกินไปนะครับเพื่อนๆ เป็นลักษณะเหมือนการคั่วเขาให้ไก่สุกนะครับ เติมน้ำล้างครกลงไปเพิ่มอีกนะครับเพื่อนๆ เติมน้ำปลาร้านิดหน่อยนะครับ เราจะใส่ฟักทองลงไปนะครับ ฟักทองฮอกไกโดนะครับ ในขั้นตอนนี้ คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบ เติมน้ำล้างครกลงไปอีกรอบหรือน้ำสะอาดนะครับ น้องเคนนี่จะใช้ตะไคร้เพิ่มนะครับเพื่อนๆ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะครับ ปิดฝานะครับ รอให้เขาร้อนนะครับ เราจะสังเกตจนกว่าฟักทองเขาจะสุกนะครับเพื่อนๆ เริ่มปรุงรสด้วยน้ำปลา ผงรสดี ใส่ต้นหอมนะครับลงไป คนอีกรอบ อืม หอมมากเลยครับ เมนูนี้ทำง่ายๆนะครับ สไตล์ต่างแดน เราก็จะใส่ใบแมงลักนะครับ หรือผักอีตูนะครับ แซ่บๆหอมๆนะครับ ลงไปเลยนะครับเพื่อนๆ ปิดฝาครับ เปิดฝาขึ้นมา อืม หอมมากเลยครับ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ หรือข้าวสวยก็อร่อยนะครับ เมนูแกงไก่ฟักทอง สไตล์อีสาน สไตล์ต่างแดนของน้องเคนนี่นะครับเพื่อนๆ หน้าตาน่าทานมากเลยนะครับ หอมมาก เมนูนี้ไม่ค่อยได้ทำบ่อยนะครับ ต้องสำหรับยุโรปต้องเฉพาะในฤดูกาลที่เขามีฟักทองฤดูฟักทองนะครับ ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองนะครับเพื่อนๆ Thank you for watching. I hope you enjoy my video. Please subscribe for more Kenny Thai Cook. Vielen Dank für das Anschauen und auf Wiedersehen. ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ น้องเคนนี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้เจอกันคลิปหน้าครับผม